ครับก็ขอสวัสดีน้องๆทุกคนนะที่ดูคลิปในนี้อยู่นะครับ
ประวัติซ้ำรอย
อันนี้ที่พี่จะมาบอกวิธีการเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ว่าโปรไฟล์จะต้องการเปลี่ยนยังไงนะครับ เพราะว่าบางทีเราเล่นสร้างห้องใช่ไหมเฮ้ยพี่เปลี่ยนโปรไฟล์กูคนสร้างห้องเขาบอกว่าเปลี่ยนโปรไฟล์แม่งโปรไฟล์ตรงไหนวะ เปลี่ยนโปรไฟล์ยังไงวะ วันนี้เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกันนะครับ มา ให้ทุกคนเข้าเกมเข้าเกมเสร็จปุ๊บเข้าไปที่ collection นะครับ collection ตอนนี้นะครับแล้วก็ไปหาที่เรื่องของรูปภาพนะครับเป็นรูปตรงนี้นะ ทุกคนนะ
ฮัลโหลพี่ชาย
แล้วต่อจากนั้นนะครับผมก็ให้ทุกคนนะครับเลือกเป็นโปรไฟล์ตามที่ผู้สร้างห้องได้ต้องการไว้นะครับ อย่างเช่นอ่าผมนะครับกำหนดไว้ว่าต้องเปลี่ยนเป็น carry นะครับ carry เราทุกคนต้องไปไปเลือกเป็น carry นะฮะ
เยอะก็เขา
อันนี้คือ carry นะครับทุกคนครับ แต่ถ้าหากว่าเราไม่มี
ใครไม่มีแคลรี่
carry นะครับ ให้เราไปใส่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมโปรไฟล์ที่ไม่มีตัวนี้นะฮะโปรไฟล์ที่ไม่มีรูปโปรไฟล์นะฮะ
เท่ายกเว้นเท่าไม่มี
หรือ อีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็ไปเปลี่ยนเป็น อ่าโปรไฟล์ของ ไม่ใช่อาดามอีวานะ ต้องไปเปลี่ยนเป็นเป็นเป็น
Unlock มันมีโปรไฟล์อย่างเช่น Unlock แคลรี่แล้ว
เดี๋ยว
เออ unlock ครับโปรไฟล์ unlock ใครที่มี unlock ก็สามารถไปเปลี่ยนเป็น unlock ก็ได้นะฮะอันนี้คือแน่นอนว่าคุณมีตังค์คุณเติมสายเติมแน่นอนนะครับผมเออประมาณนั้นนะครับ
เป็นวิธีเช็คไล่โปรพี่ มันเป็นวิธีไล่โปรพี่
อันนี้เป็นการเช็คไล่โปรนะทุกคนนะอันนี้เป็นการเช็คไล่โปรว่า แต่ว่านี่วิธีการใส่โปรไฟล์ก็แค่นี้เองเลือกปุ๊บโปรไฟล์แล้วก็ใส่นี่เห็นไหมปุ่ม ผมใส่ตัวนี้นะเห็นไหมโอ้เห็นเมาส์พี่ไหมมันมี donate บังอยู่นะแล้วกดใส่ปุ๊บเรียบร้อยนะฮะ ก็แค่นั้นเองนะครับ ตอนนี้ก็คือโปรไฟล์ของเราถูกเปลี่ยนเรียบร้อยนะครับ ข้างบนนี้นะครับ ก็สามารถเข้าห้อง สร้างห้องแบบไฮไลท์ได้อย่างสบายๆนะฮะกดกันเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ากฎการสร้างห้องไฮไลท์วิธีการเล่นสร้างห้องไฮไลท์เนี่ยมันมีอะไรบ้าง และเป็นข้อมูลเบื้องต้นเพื่อที่ว่าน้องๆจะได้รู้นะครับ เวลาที่ไปเล่นสร้างห้องกับคนอื่นนะครับ หรือว่าจะเป็นอ่าคนที่สตรีมเมอร์ที่เป็นเป็นแบบว่าเขาบอกว่าสร้างห้องแบบไฮไลท์เนี่ยทุกคนจะต้องเข้าไปรู้เออกติกากันก่อนว่าเล่นยังไงนะครับปืน S ปืนที่ใช้เนี่ยครับหนึ่งเลยนะครับปืนที่ใช้เนี่ยจะเป็น เอส เค เอส นะครับ เอส วี ดี เอ็ม ห้าร้อย แล้วก็ลูกสองทุกชนิดนะครับแล้วจะหนึ่งกับหนึ่งกับใครเนี่ยก็ได้เราว่าจะต้องเป็นการฟันอากาศนะครับย่อๆให้ให้กับอีกฝ่ายหนึ่งก่อนนะครับ แล้วก็ห้ามยิงไล่ด้วยนะครับสำหรับห้ามยิงไล่คนที่ไม่ได้เล่นด้วยนะครับ แล้วก็ห้ามยิงมั่วนะเราอย่าทำอย่างนั้นเนี่ยอย่างอย่าทำอย่างนั้นเลยนะครับ ผมมันมันน่าเกลียดนะครับ
ย้ายประวัติซ้ำรอย
อ่าแล้วก็แล้ววงสุดท้ายเนี่ยเราก็มานวลกันประมาณนี้เองครับ
ย้ายประวัติซ้ำรอยทางนี้
กดง่ายๆนะครับ ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ด้วย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ